พี่เอาไหน
สวัสดีค่ะ โฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ ตลาดนัดนะคะ ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ เดี๋ยวไปชมนะคะ วันนี้พาเข้าร้านขายปลาทูนะคะ นี่นะคะ อยู่บนเตาค่ะ ย่างปลาทูนะคะ
สแกนไหมหรือว่าโอน
พี่ไม่มีสแกน ขอชมปลาทูหน่อยนะคะ
ทำไม่ทัน
นี่นะคะปลาทูค่ะ
เท่าไหร่นะนาย เจ็ดสิบห้าบาทครับ
เข่งละยี่สิบห้าบาทค่ะ
สามสิบครับ
แล้วก็อันนี้ เข่งละ สามสิบบาทค่ะ ก็จะมีแบบเป็นปลาทูสดแล้วก็เป็นปลาทูที่ว่าย่างนะคะ มีแบบสำเร็จรูปไปรับประทานที่บ้านได้เลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มทอดนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวใหญ่เนื้อเยอะน่ารับประทานค่ะ นี่นะคะจะมีแบบว่าเป็น เครื่องปรุงให้นะคะ ใส่แพ็คไว้นะคะ แล้วก็ไปบีบ รับประทานที่บ้านค่ะ เป็นร้านน้ำพริกด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำพริกหลายอย่างค่ะ มีน้ำพริก อันนี้น้ำพริกอะไรเหรอคะ
อะไรพี่แจ่วปลาร้าครับ
อันนี้น้ำ แจ่วปลาร้าเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ มีอย่างเดียวใช่ไหมคะ เป็นแจ่วปลาร้าเนาะ
หลายอย่างพี่จะขายขายหมดแล้ว
ตามตามตามคำสั่งเหรอคะ
จ้าตามสั่ง
อ๋อ ตำน้ำพริกจะเป็นแบบตามสั่งนะคะ
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ค่ะ นี่มีผักดองด้วยค่ะ ก็จะตำสดๆที่ร้านเลยนะคะ ใส่ปลาทูด้วยนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกแซ่บเวอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาดุกนะคะ ลาบปลาดุกค่ะ ให้ชมบรรยากาศการซื้อขายหน้าร้านสดๆกันเลยนะคะ เราแบบฟินๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะปลาทูนี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะมีหลายไซส์นะคะ
เอาแบบไหนดีวะเอาแบบทอดแล้ว
ปลาทูสดนะคะ
ให้หนูหาอีกคนละครึ่งกับปลาดิ
มีแบบสดแล้วก็มีแบบนึ่งแบบ ย่างค่ะ อันนี้ทอดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครกนึงก็ ใช้เวลาไม่นานนะคะ
มันก็รหัสเหมือนกันตัวเองไปใส่หกหนึ่งหนึ่งเก้าสองหนึ่งเหมือนกันจะได้เหรอ
ลูกค้าก็ ได้กลับบ้านรับประทานค่ะ
ตัวเองไปเปลี่ยนรหัสหน้าจออันนี้
นี่ค่ะปลาทูนะคะ ขายอยู่ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ แวะเวียนมาเลือกซื้อเลือกหา อุดหนุนกันได้นะคะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ